โอเคกันมาเมื่อกี้ผมไปกด stop ชิบหายเลยเว้ย10มาเราจะมาใส่บวกกัน ในสุ่ม เลยสูตรผมไม่ได้ใช้ใช้ไม่เป็นละลืมแล้วไม่เป็นไร ลงกันเลย ตอนนี้เปิดมากดเข้าจังหวะนี้ นั่นไงสูตรผม แคปรูปเลย ชุบแชะเรียบร้อยตัวต่อไป แปะ7ดาวถ่ายไว้ดีกว่า ความเจริญ นี่ แชะ แชะ แชะตัวใหม่มาแล้ว แชะ นี่สุ่มครั้งแรกเนี่ย ที่ไม่ใช่สูตรแล้วก็เลิกเล่นแล้วกลับมาสุ่มใหม่โอ้โหโคตรดีจริงๆเลย แชะ โอเค แชะ แงะ เอ๊ะ ไม่ถ่ายรูปมันเครื่องจะค้างเลยเนี่ย แม่ อันนั้นแน่ไปได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งเลยนะเจ้าจะไป ตัวใหม่ดูนะเว้ย นี่ได้8ดาวมา3ตัว ได้7ดาวมา โอ้โหก็เยอะอยู่ คืออะไรวะเนี่ย ลอน ตัวใหม่อะ skill คืออะไรเนี่ย ทำลาย buff ของศัตรู ก็เก่งก็เก่ง ไม่รู้เก่งหรือเปล่า ไม่เล่นมานานนี่อ่ะดันมายังไม่เล่นเลย เฮ้ยแล้วพาตัวแทนไปไหนอ่ะ เฮ้ย เอ้า ตรงไหนเนี่ย เอ้ามันไม่เรียงเนี่ย โอ้โหตกใจหมดแล้วว่าตัวแทนหาย อัพ อัพเป็น super master เลยใจเย็นใจเย็น10 บวก 3 300เพชรก็10 บวก 10 บวก 2 10 บวก 1อะไรไม่รู้มันคุ้มอยู่นะเนี่ยมันเพิ่มโอกาสผมก็ได้ แฟดดาวเลยติดต่อกัน3ตัวอะไรมั้งเนี่ย ผมก็จะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย6:20แล้วต้องอัดคลิปอีก แป๊บนึงมิโนใจเย็นใจเย็นพี่จะ ขั้นสูงไม่มีขั้นสูงเลยเหรอ อ้าวเตะขาอีก
อืม
ขั้นสูงคืออะไรวะ เอาก่อนเอาก่อน อัปเดต patch ใหม่ผมก็ยังไม่รู้มันทำอะไรได้มั่งเลย เดี๋ยวนะ อ้าวไหนขั้นสูงอ่ะ อันนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้ก็ไม่มี ไหนขั้นสูงอ่ะ ที่เห็นขั้นสูงอยู่เลย เป็นการอัปเดต ไหนวะ ขั้นสูง
อืม
เห็นว่าขั้นสูง เดี๋ยวเอาไปดูสะสมตัวละครกัน ขั้นสูงคืออะไร เมื่อกี้เหมือนวางเป็นขั้นสูงเลย
น้องมาแล้ว ตาเหรอปะ จะ6:30แล้วเฟิร์ส
โอเค ได้ครับผมก็ต้องขอจบคลิปเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการเสียเวลาและการทรหดเวลาในวันนี้ ครับก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับ